สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย น้องมอสหากะมาแต่บ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อ
มากินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นว่า
ช่องน้องมอส น้องมอสสลาดคักเนาะ
ป้าป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็มาซอยเกี่ยวข้าว
นี่มาหุ้งเฮิมมันนี่นะ
โอ้ย บ่แซ่บป้าลุงเอ้ย หากฝีมือแม่ย่าน่ะแซ่บอยู่แล้วว่าซั่น ย่องไว้ก่อนป้าลุงเอ้ย ยังบ่ได้กินฝีมือเพิ่น
แม่นบ่ ฝีมือแม่ย่าน่ะน้องมอส
แม่น แม่ย่าน้องเยี่ยม
บ่ แม่เฒ่าบ่
แม่เฒ่าบ่
น้องเยี่ยมนะ น้องเยี่ยม
แม่เฒ่าก็แม่เฒ่าป้าลุงว่า จอบลอยคือเก่าอยู่
เด้อ เอิ้นแม่เฒ่าเด้อ ดีๆ
ตัวน้องมอสจอบลอยคือเก่า
เฮียวิชาจอบลอยมาแล้วป้าลุงเอ้ย
น้องมอส
ฮะ
กาดองนั่น กาดองอันลูกสาวน่ะเขาเบิ่งในคลิปบ่มิดเด้อ
โอ้ย ก็เด็กขนาดนั้นนะ
อะไรก็อยู่นั่นแหละ
ก็ไล่อยู่แล้วนะ ได้มา
เออ เขาเบิ่งในคลิปไอ้มิดน่ะโลด เขาว่า โอ้ ว่าซั่นคือสิจัดเต็มแต่ว่าซั่น ฟังเอาเด้อน้องมอส ฟังเอาเด้อบ่มอส เดี๋ยวละกาดองสนิทน่ะ
ว่าซั่น โอ้ย ขนาดรถคาดองน้องเยี่ยมลงก็บ่ลงเอ้ย
สงสัยอันบ่าวมอสสิบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะคลิปไอ้มิดนะพี่น้อง
ยังบ่ทันละเบิ่งบ่ลุงเอ้ย
อ่ะ โอ้ย ส่ำนั้น
เออ เอาไว้
จิ๊บจิ๊บ
ว่าตัวไหนนะ 300,000 นี่ โอ้ย ลอยเบิดแล้วขนาดนั้นนะ
3 บาทครับ
ตอนนี้กำลังตักต้ม เมนูก็มีปิ้งปลา แล้วก็ก้อยบ่ได้หยังบ่ฮู้ ต้มปลาบ่ลุงเอ้ย หม้อหนึ่ง
สิลงมือตำบักหุ่ง
แม่น เอาแซ่บๆเด้อ
ส่งเฮานี่บ่วะ
ตาเต้นู่นหนึ่งเลยว่าซั่น
ส้มมะขาม มะขามเฮ้ย มะขาม เอาออก
บ่มีบักนาวบ่
แต่งผ้าขาว แต่งอันข้างชุดใจเลย
บักนาวเบิดบ่
บักนาวสองหมากเบิดได้ไหม
เออ บักนาวเบิด
บักนาวเบิดว่าซั่น ยังบักขามลุง
มันก็สิบ่ปานใดแหละขนาดนี้
มันก็สิบ่แซ่บ
แม่น้องมอสยังเข้าบ้านกับน้องเยี่ยมลุงเอ้ย
เด้อ หัวหางเด้อ
มาเฮ้ย
ซอยกันเฮ็ดบ่ลุงเอ้ย ยังได้กินไวๆบ่ลุง
น้องมอส
ฮะ
บักขามบ่มีได้นี่น้องมอส
เออ บ่ใส่ก็ได้นะบักขามน่ะ
เอาแล้วบาดนี้
บ่มีส้ม บักนาวบ่มี
นี่ นี่อยู่
<laughs> นี่บักขามพดออกมาเหรอบ่ลุง
เด้อ ต้มแล้ว
ป้าน่ะจะให้ตำบักหุ่งเสะน้องมอสแซ่บแล้วนั่นแหละแซ่บแล้วค่ะ
เอาอันตอนมัน
บักตำบักหุ่งเหิมบ่ลุงเอ้ย
หลายแน่
คือบ่ปุ๊เอาโลด คือบ่เลี้ยนไปโลด
มีแต่ตอนแล้วมันบ่
จะมาเฮ็ดหยังแหน่บ่ลุงเอ้ย น้องมอสกับบ่ฮู้เมนู
เอามาดูผักแพรเขาน่ะ คือสิเสร็จถ้วยเขานี่ เอาไปตาเลย
แม่น้องมอสก็นั่นมาแต่เนาะ เพิ่นเข้าบ้านกับน้องแย้ม บ่ฮู้เจ้าเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
ไปกับน้องเยี่ยมเขาร้านค้า สงสัยหิวลังกล่องจัก
ไปก่อน
หิวแขนกล่องไหมลังกล่อง ทางนี้เกียมถ่าแล้วบ่ลุง
ฮะ
เกียมถ่าทางนี้นะ
เกียน เลียน เลียนถ่าบ่ได้เกียน
เกียมถ่าได้บ่แม่นกินถ่าได้เกียม
เกียม เกียมถ่าหนูเลียนถ่า เกียมถ่าบ่ลุงเอ้ย น้องลุงลืมเลย จะแม่นหิวข้าวแหละน้องมอสนะ
นี่จอกในหัว
หิวข้าวบ่น้องมอส
แม่น
บ้านหลังเขียวมีหยังกินน้องมอส
บ่ฮู้บ่ลุงเอ้ย เพิ่นบอกว่าขึ้นก่อนโลด ไปถ่ายคลิปก่อนเพิ่นว่า
บ่
อย่าลืมมาเด้แม่น้องมิน น้องสลาวะ
ไป
จัดไป
ตลาดสั่งอย่าลืม
แม่น
ซับ ซับ ก่อนซับตี
เสื้อผ้าเนี่ยเอาลงตารางเนาะ
เออ เสื้อผ้าให้เขาไปตลาด
เฮ็ดซองผ้าเพิ่นว่าผู้หนึ่งกินอยู่กกม่วงบ่ลุงเอ้ย
อยู่กงม่วง
น้องงามเป็นหนึ่งแม่ยอดตำลึงคนดี
มอส
เสียงเพลง
เสียงเพลงว่าซาน
ไปเอาเขาคลิปไปเฮ้ย
<laughs>
เขาอยากอาย
เสียงดีหนักเสียงดีมันไปใส่หลับปะลุงเอ้ย
นักร้องเสียงใสโอ้ยน้องมอสได้ไปเลยเด้อ
ได้คลิปไปเลยวะ
<laughs> ได้ไปแล้วบ่
แม่น อย่าลืมเข้ามาดูส้มเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาหับพังจังหน่อยแม่ตาลงให้เบิ่ง
แม่น
นักร้องเสียงใสเฮา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินปะลุงเอ้ยเอาขึ้นนั้นมาได้กินก่อนแล้วบ่
เฮา บ่ได้ร้องฟรีๆดอกว่าได้แบ่งเศร้าอยู่
มาเด้อมาเด้อขึ้นมาเด้อ
ได้แบ่งเศร้าเพราะได้เติมถ่านแล้วอ่ะ
ไอ้ที่มาก็มาก็สิ
พอเดมอดกินยี่ลุ่มปะลุงเอ้ย
มากินน้ำกันก็มาแล้วแต่
เอ อ ติ๊บขาวจะไหวสารเดียว เขาหอยไว้ฉันก็มีใช่แหละ
ลองมา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินแล้วปะลุง
เอาอ่ะ
กินแล้วปะลุงเอ้ยมันกิน
นี่ปลาแดก
แม่น้องมอดยังบ่ทันมาซั่นปะลุง
ฮะ
บ่มีคนบ่มีคนเจ้าของเทียงค่ะ
กินก่อนกินก่อน
น้ำผัดบ่มีกินบาทนี่ก็โอ้ยเสิร์ฟน้ำเด้อเอ้ยมีแต่ทางเนี่ยมันหลดบ่ได้อีกบ่ทัน
บ่ทันก็
เออ
เต้นกินอยู่ลูกพวกเต้นก็อยากล้างมือเด้
อยู่กอกกันดิ
น้ำบ่มีบ่ได้เทียงคน
เออบ่มี
บ่มีน้ำเทิง
ฝากรถเอาไปแม่เถอะ อม
ต้องขับปุ่นนะ
เออ
น้ำล้างมือจะบ่มีบ่ลุงเอ้ย โอ้โหจักซำได้
ว้ายแม่ป้าผู้ขึ้นมาเฮ็ดกินกับยังบ่ได้สนใจน้ำน้ำเด้อ
เอา
น้ำอยู่ลาง
โอ้ยเพื่อสิได้
มีหญ้าน้องเยี่ยมกำลังตำกับตำบักหุ่งบ่ลุงเอ้ย
เดี๋ยว นี่นะเดี๋ยวเอากระทางนี่ละให้ป้ามันนะแล้วก็หิวไป
มากินนำกันเด้อปะลุง
เอาก่อนนะ
ข่าวนี่กำกิน
กิน น้องเยี่ยมยังบ่ทันละมาอยู่
บายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ป้าปะลุง
เที่ยง
กินข้าวเที่ยง
ผู้สาวปะลุงผู้สาวมากินข้าวนำมาซั่นน้องนิ
อาหารเมนูเด็ด
สบายดีป้าลุง
วปะลุง มื้อใดสิเปิดซ่องนะ เอา <laughs> ยังโมโหอยู่ปะลุง ลงมือเลยลงมือเลยบ่ได้น้ำมาก็ไปกินข้าวปะลุงหิวข้าวเลย ยังบ่มีน้ำล้างมือเลย
เพิ่นคือมาแรงแค่ว่าตำเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มาแรงแซงนั่งโคกหน่อยซะ
ใส่สิไปกินใช่น่ะ
มาล้างมือก่อน
เออล้างมือล้างพอแล้ว
แจ่วกับบัวนัว
อ้าวเจ็บบ่นัวเพิ่มบ่นัว
บ่น้อยอีบ่บ่เนื้อใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อนัว
สอนได้ไหม ได้อยู่บ่สอน อยู่ที่น้ำไปไหน
มึงสิกินอยู่เทิงเปล่า หาตำหุ่งก่อน เอาบ่เที่ยวไรเถื่อ
ไก่เที่ยวบ่
จะฟ้องเขาเจ้ามาแบ่งกันแล้ว
น่าเท่าตาสิแซ่บเนาะ
เอ้ยบ่เว้าแล้ว
ให้ลุงจดมาอยู่เปล่า
มา
มาเลยส่วน
ขาวขาวๆเนาะ
นี่ลุงเหรอคือยังวะ
ข้าวแล้วข้าวใหม่ฮะก็กินมื้อนี้ อีต้องมากับอีเขาไปกินก่อน มือได้มันว่าปฏิอาเจ้าอยากมาเขาใหม่มาเอาเด้อมันว่าบ่ได้มีเวลาไปเอา กินก่อนมัน
เดี๋ยวน้องเยี่ยมมาแล้วป้าลุงเอ้ยมาแล้ว
เอาไว้
แซ่บบ่
มือสั่นแล้วมันไม่สุก
แซ่บอยู่ป้าแซ่บอยู่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่สบายดีพี่น้อง
แซ่บเพิ่นว่าป้าลุง
ข้าวใหญ่เด้ อู้ที่เขาหอยจอกมา
อ๋อผู้อื่นกินค่ะ
อืม
ว่าแล้ว
เจ้ายังจะมาซื้อติ๊บข้าว
กินสักอัน
กินน้ำเขา
แม่น้องมอสหาก็มาแต่ห้านข้าวป้าลุงเอ้ย
เอาเฮ้ย
เอาหิวข้าวบ่ได้นี่นะ ตำบักหุ่งมาแล้วป้าลุงเอ้ย
ก็กินหัวแบ่งแล้วเด้อ
เอายังมาบ่ครบติ
อุ้ย
ให้น้องเดียบเด้อ
พี่
น้ำ
ใส่ตัวไหนน้ำเนี่ย
เคี้ยวเฮ้ยน้ำเคี้ยว
เขาว่าน้ำที่เขาขายน่ะน้ำเขียวน่ะแซ่บกว่าหมู่
แม่น
กาแต่คือน้ำอีช้างนี่อู้โหแซ่บแซ่บแต่น้ำเขียว
บ่ได้น้ำอันสไปตัวนี้ก็
เมื่อนาซื้ออันนั้นมาไว้เนาะ
ฮะสิ
จอกย่าง
ของยางข้อยก็ว่าอยู่ให้อีแม่ซื้อมาก็บ่
แพง
20 บาทเนาะ 20 บาท
อัน 5,000 6,000
แม่นขึ้นมาเยี่ยม
เอาเขาจะเอา
ลาบซอยลาบสดลาบซอยลาบสด
ขึ้นไปไหมเยี่ยม
เอามาเยี่ยม
ขึ้นไป
เข้ามาเข้ามาเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
เข้ามาเข้ามาเด้อ
แม่น้องมนต์เนาะยังแม่กินอยู่หลุมพุ่นติ
ลูกไผ่กับยาบ่กินกับยา
เย็นน้องเยี่ยมเป็นหยังดอกย่านแขกบ่อิ่ม
หัว
พักกินบ่เด้อเฮ้ยพักเนี่ยมันเยอะ
ได้ได้ได้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่า
ไม่ยากวะ
แม่ได้กินผู้เดียวได้พัก
บุ้งบ่
บ่ตื่น
โอ้ยญาติบุ้งบ่นั่นเลยแม่ย่าแม่ย่าน้องเยี่ยมนะบ่ลุงเอ้ย
ตื่นว่อง
เริ่มค่อย
น้องเยี่ยมไม่ค่อยตื่น
จักหน่อยน้องเยี่ยมคิดให้นี่นะน้องเยี่ยมเอาบุ้งมาให้เจ้าหัวมึงนอนนี่ห้อยบ่ได้เด้เนาะ
ใช่แต่บดิ
บ่เคยเห็นกูว่าจังแบบ
อันยาญาติบ่งให้เอาเขาไปลิ้นเด้อเยี่ยมเอ้ย
เอาบุ้งเขาไว้ไว้แล้วบ่
เอาไว้ให้ทงเบิ่งหน้าทงกันเอาสิ
จกมามีแต่บุ้ง
ไปเลยเฮ้ย
สงสัย
น้องเยี่ยมมื้อนี้เกี่ยวข้าวเป็นจังไดม่วนอยู่บ่
ม่วนลงเลย
แม่นบ่
สบายดีปะลุง
เมื่อยบ่ม่วนบ่จ๊ะแม่กินอยู่ลุ่มติ
มันก็บ่ม่วนถ้าฟังเพลงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมันเมื่อย
เอาแล้วผู้เก็บมาคือบ่ไปแล้วพักเนี่ย
เอาไปเลย
เอาไปอ่ะ
สิมาให้เฮาเฮาบ่เอาเด้
คัดเข้า
เอาบ่ได้เคยกินได้
ผักแซ่บอยู่บ่
ตัวปุ่งเขาเล่นอยู่นี่เนาะ
แม่นบ่ก็เล่นอยู่หันว่าอยู่
เฮ้ยออกไป
ข้าวยำข้าว
ดียัง
ออกมาเออ
ดีแม่นก็
แซ่บบ่น้องเยี่ยม คือกินบ่เว้าแท้
บ่ทันอื่น
เอ้า
ห้ากับเขาห้ากับเขาปาก
ยังบ่ทันละอื่นซ้ำน้องเยี่ยมมา
เอ้ยน้ำปลา
เป็นเนื้อจางบ่เฮ้ย
เป็นกะ
นะโต๊ะละจาง
พุ่นน่ะจ้างเพิ่นว่าแจ่วจ้าง มันนี่เนาะแจ่วปลาน่ะบ่เป็นตาแซ่บ
เมื่อจะใส่นะ
เพิ่นห้าวนั่นถ้านั่นน่ะเฮาตักออกเฮาน้ำมันเพิ่นบ่ตักได้เพิ่น เพิ่นจะบดมัน
ยังบ่อยากเข้า
น้องเยี่ยมยังบ่อยากเข้าบ่ลุง
มันยามันอยู่ใกล้จะตื่นเต้นแห้งบ่อยากเข้า
แหม
กินน้ำปั่นบ่ได้เป็นสอง
แซ่บบ่น้องเยี่ยมกินหลายคำเลย
แซ่บลุงเลย
แซ่บว่าซั่นหากยินน้องเยี่ยมแซ่บ ยังไปซื้อติ๊บข้าวติ๊บเท่าไหร่นี่นะ
ติ๊บละ 100
คือบ่สามติ๊บ
ต้องติ๊บก็ใส่เบิดสิบ่
เจ้าละ 100 บ่
งามอยู่เนาะ คือเขามาขายนี่ติ๊บเท่าใด
มากินเอาเลย
มันไม่ใช่แน่นอยู่บ่นี่นะ
ยับเข้าใกล้ๆ บิว
ยับเข้า
เข้าใกล้
ๆ ยาต้องนะ
ตำหูมีหัวจุ่ม
ตำหูมีสุกมาซั่น
ออกยาวเบิดอย่างไรนะ
อย่างเดียวเอาบ่วงมาแน่
สมบักเล่นก็บ่มี บักนาวก็บ่เห็น ใส่สมบักขาม
เดี๋ยว บักนาวอึดบ่เฮือนกูมันหาก็เป็น
เอ้า ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสให้เด้อปะลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าปะลุง
เด้อพี่น้อง
ช่องแม่ตาปะลุง
เยี่ยม อย่าลืมเข้ามาหาดูของต้มหลายๆ เด้อจ้า
แม่น ถ้าพ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี
สบายดี